สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่ที่หน้างานจังหวัดฉะเชิงเทรากันสาดบ้านลูกค้ามีปัญหาเราไปดูด้านหน้ากัน โอ้โห จุดนี้ยิ่งหนัก ด้านหลังบ้านก็เป็น ขึ้นสนิมรอบตัวบ้านเลยนะครับ นี่นะฮะถ้าใช้หลังคา apvc จะไม่เป็นเลยครับ เพราะวัสดุเขาเป็น apvc จะไม่เหมือนวัสดุอื่น บ้านนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเทา รีบจับจองครับ ยิ่งไปกว่านั้นเรามีบริการจัดส่งถึงที่บ้าน อันนี้นะครับบ้านลูกค้ายังมีหลังคาที่ติดฟอยล์กันร้อน ซึ่งพอผ่านไปนานๆฟอยล์จะลอดลงมาครับ หลังคา apvc จะต่างตรง มีฉนวนในตัวตรงกลางแผ่น จะไม่เป็นแบบนี้แน่นอน เราไปดูหลังคา apvc ที่ช่างติดตั้งบางส่วนไปแล้ว ดีกว่าครับ เพื่อนก็แค่ใช้น้ำเปล่าล้าง หรือน้ำมันสนเช็ด ช่างเหยียบได้ รถทับยังไม่แตกเลยครับตัวนี้ ความหนา สอง มิล เราผลิตมาเพื่อตอบโจทย์งานบ้านโดยเฉพาะ ยอมลงทุนครั้งเดียวจบ ใช้ได้ยาวๆ นี่เป็นแค่ข้อดีบางส่วนนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าหลังคาตัวนี้เจ๋งแค่ไหน อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดงานหลังคาดีๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ